สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูต้มข่าไก่กันนะคะ ปกติโดยทั่วไปก็จะใส่เห็ดกันนะคะ วันนี้เราจะใส่เป็นหัวปลีแทน เพราะฉะนั้นเมนูเราก็คือต้มข่าหัวปลีค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ต้มข่าหัวปลีนะคะ ส่วนผสมของเราก็มีนี่ค่ะ หัวปลีนะคะ เราเอาไปลวกน้ำร้อนนะคะ บีบมะนาวสักหน่อยหรือใส่น้ำมะขามเปียกก็ได้เพื่อกันดำนะคะ แล้วก็หางกะทิ หัวกะทิ เนื้อไก่ ข่า น้ำตาลทราย น้ำปลา ใบผักชี พริกขี้หนูบุบนิดหน่อยนะคะ พอแตก น้ำมะนาว ตะไคร้ ใบมะกรูด สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้ที่ foodtravel.tv เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะมา เคี่ยวตัวเนื้อไก่ก่อนนะคะ เอาแบ่งหางกะทิมานะคะ สักถ้วยหนึ่งนะคะ แล้วก็ รอให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเอาไก่เนื้อไก่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอกไก่สะโพกไก่หรือเนื้อที่เราใช้เนี่ย เนื้อไก่วันนี้ที่เราใช้เป็นสะโพกนะคะ เราก็จะเอามาลวนในหางกะทิก่อนนิดหน่อย เพราะว่าหนึ่งก็คือแก้เรื่องความคาวของเนื้อไก่นะคะ แล้วก็ทำให้มันกึ่งสุกกึ่งดิบนิดนึงก่อน แล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่ทีหลัง ตอนนี้เดี๋ยวเราจะรอกะทิเดือดก่อนนิดนึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้ตัวหางกะทิเราก็เดือดดีแล้วนะคะ เราก็เอาเนื้อไก่ของเราเนี่ยใส่ลงไปเลย เหมือนกับว่าจะทำให้มัน กึ่งสุกกึ่งดิบไปก่อนนะคะ ที่บอกอย่างที่บอกก็คือ1ก็ช่วยล้างคาวของไก่ 2ก็คือทำให้เนื้อไก่มีความนุ่มขึ้นด้วยนะคะ เหมือนกันอย่างเวลาที่เราแกงเขียวหวานหรือแกงเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราใช้ไก่หรือเนื้อก่อน เราก็จะมาเคี่ยวกับตัวหางกะทิก่อนคล้ายๆกันนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็พอเรามองไม่ค่อยเห็นสีชมพูแล้วเนี่ย เราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ แล้วก็ไปใส่ภาชนะพักเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำตัวน้ำต้มข่ากันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำตัวน้ำต้มข่ากันนะคะ หางกะทิที่เหลืออยู่เนี่ยเราก็ใส่หม้อเลยนะคะ รอให้เดือดนะคะ เราก็เอาข่าก็มีสองแบบ แบบหนึ่งเราเป็น ชิ้นใหญ่หน่อยแล้วเราบุบให้แตกหน่อยนะคะ แต่อีกส่วนหนึ่งเราจะฝานบางๆเดี๋ยวเราไว้โรยทีหลังข้างหน้าอีกทีนึงเช่นเดียวกับตะไคร้ค่ะ ก็บุก นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวแบ่งใส่ไว้โรยด้านหน้าเหมือนกันเพราะว่าเราต้มไปเนี่ยมันจะ ค่อนข้างสีจะคล้ำเปลี่ยนนะคะเดี๋ยวเราจะมีอีกส่วนหนึ่งไว้จะได้โรยแต่งหน้า ใบนี่เหมือนกันค่ะใบมะกรูดนะคะก่อนใส่ฉีกนะคะ ติด <laughs> ฉีกแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ การที่ฉีกเพราะว่าเราจะให้ตัวน้ำมันหอมที่อยู่ในใบเนี่ยมันออกมานะคะถ้าเราใส่ไปทั้งใบมันก็อาจจะ มันก็ได้นะคะแต่อาจจะไม่หอม เนี่ยนะคะปล่อยไว้ให้เดือดสักพักหนึ่งนะคะเพื่อกลิ่นของ พวกเครื่องต่างๆมันจะได้ออกในตัวน้ำกะทิเรา เราก็จะเอาตัว ไก่เนี่ยค่ะที่เราลวนเอาไว้เนี่ยใส่ลงไป หลังจากนั้นนะคะถ้ามีฟองหรือโฟมลอยด้านหน้าเนี่ยคอยช้อนออกนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มไปสักพักหนึ่งแล้วคอยช้อนฟองออกแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ รอให้มันเดือดดีแล้วนะคะแล้วเราต้มมาสักพักหนึ่งเราก็จะเอาหัวปลีนะคะที่ เราซอยๆไว้เนี่ยใส่ลงไป พร้อมกับเอาหัวกะทินะคะใส่ลงไปด้วย แล้วก็ต้มสักนิดนึงนะคะดูว่าหัวปลีมันจะนิ่มหน่อยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะรอให้เดือดอีกรอบนึง เนี่ยนะคะก็เริ่มเดือดอีกรอบแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็ น้ำตาลทราย ต้มข่าไก่นี่จะไม่ข้นนะคะเหมือนกับจะไม่เป็นครีมมากอะ ค่อนข้างที่จะพอใสแบบซดได้หน่อย ส่วนตัวหลังๆอย่างพริกอย่างมะนาวเนี่ยเราค่อยมาปรุงทีหลังได้นะคะเพราะอย่างมะนาวโดนความร้อนรสชาติมันก็จะหายไป นี่นะคะเราก็จะใส่ตัว เนี่ยนะคะ ตัวที่บอกก็คือ ตะไคร้ที่เราจะเก็บไว้โรยนะคะแล้วก็ตัวข่าเล็กน้อย ใบมะกรูดที่เหลือ แล้วก็ให้เดือดอีกสักทีแล้วเราก็ปิดไฟใส่ภาชนะแล้วก็ไปปรุงรสกันเลยค่ะ ค่ะตัวต้มข่าหัวปลีเราเสร็จเรียบร้อยนะคะตอนนี้เราจะตักเสิร์ฟเลยนะคะ ก็ใส่หัวปลีลงไปแล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยเอาไก่โรยๆจะได้ นี่นะคะ แล้วก็โรยด้วย ใบมะกรูด แต่งเข้าไปเล็กน้อยเพราะว่าจะได้ให้หอมอีกนะคะแล้วก็ข่านะคะถ้ามีอีกก็เอาข่าซอยใส่ลงไปอีกก็ได้จะได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ค่ะที่บอกเมื่อกี้นะคะมะนาวที่เราปรุงไปแล้วนะคะถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวถ้าชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ได้นะคะแล้วก็พริกขี้หนูบุก ใส่ลงไป จบท้ายด้วยผักชีนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะต้มข่าหัวปลี ก็หวังว่าคุณผู้ชมลองเอาไปทำดูนะคะเข้าไปดูอัตราส่วนได้ที่ foodtravel.tv วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ